ทุกวันจะเดินมาเดินมาทำอะไรอยู่ตรงนั้น ยังนั่งฝันนอนเพ้อคิดถึงเธอแล้วใจมันสั่น อยากรู้จักเธอสักนิด เรื่องอื่นไม่ต้องไปคิด คุณจะเป็นใครมายังไงมายังไง แล้วว่าแฟนคุณจะมีหรือไม่มีฉันไม่เกี่ยว คุณชื่ออะไรมายังไงมายังไง แล้วก็สวย
อ้าว
ผมจะไปคีบตุ๊กตาเพื่อนนะครับ สองตัว ดูดิว่าเหรียญเดียวจะพอไหมนะครับ ไป ติ๊ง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  โอ้ สุดยอด ว้าว เราจะมาจับจังหวะ 1 2 นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ โอ้ โอ้ นี่นะครับ เขาโกงเรา เราอุตส่าห์ขึ้นมาขนาดนี้ โอ้ ลูกนี้ได้อยู่
อะไรก็มงมาใหม่ครับ จังหวะนี้ระวังกันด้วยครับ 50-50 เป็นทางด้านบดินทร์ตัดได้แล้วก็บดินทร์แอร์มาใหม่ก็แหวนมาตะกายเข้าทางกลางขวาแล้วก็ใส่
ไม่ใส่
แล้ว
ใส่
เรียบ
ไม่ได้
เรียบ
เคลียร์
โอ้โห
โอ้โห
ยังอยู่
ยังบ่ได้
เฮ้ย โอ้โห
ว่าพิษนะครับ มาจะมีลูกสูตรลูกเขี่ยเปลี่ยนจุดอะไรหรือเปล่าแล้ว ปัน
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เซฟของผู้รักษาประตู